จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะจัดพิธีเชิญเงินพระราชทานสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยในพื้นที่จำนวน สิบหก ราย นางสาวนุชนาประทีปเทียรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมพิธีเชิญเงินพระราชทานสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารวม แปด อำเภอจำนวน สิบหก ราย รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทได้แก่อำเภอท่าเรือหนึ่งราย อำเภอบางไทรห้าราย อำเภอผักไห่สี่ราย อำเภอบางปะอินหนึ่งราย อำเภอลาดบัวหลวงหนึ่งราย อำเภอเสนาสองราย อำเภอบางซ้ายหนึ่งราย และอำเภอบางบานจำนวนหนึ่งราย ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการ สังคมผู้สูงอายุบ้านวาสนเวศ อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เชิญเงินพระราชทานสงเคราะห์แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารวม แปด อำเภอจำนวน สิบหก รายเพื่อเป็นการสร้างขวัญและให้กำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบภัยซึ่งเบิกจ่ายตามหลักเกณฑ์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เรื่องหลักเกณฑ์การพิจารณาการเบิกจ่ายเงินสำรองจ่ายจังหวัดในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีต่างๆ